ที่อยู่ข้างหน้านี้เราจะลื้อทิ้งให้หมดแล้วปลูกต้นมะม่วงแทน อย่างเสาไฟฟ้าที่อยู่ข้างหน้านี้เราจะลื้อทิ้งให้หมดแล้วปลูกต้นมะม่วงแทน ถนนทั้งหมดเราจะลื้อทิ้งและทำเป็นคลองให้เรือเล่น ขยะทั้งหลายเราจะให้ไว้บนบ้านแทนส่วนจักรยานผมจะทำทางด่วนจักรยานให้ถึงบ้านทุกคนเลย ส่วนนโยบายสัตว์เลี้ยงของเรา เราจะให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านและท่านนอนอยู่นอกบ้าน อย่าลืมเลือกผมเสี่ยกวงอย่าลืมเลือกผมนะ อย่าลืมเลือกผมเราจะขุดคลองและให้เรือเล่นอย่าลืมเลือกผมนะครับผมเสีย
เอ้าเสี่ยหยุดทำไมล่ะคะ
หมาน่ะเสียละอัวไม่ค่อยถูกกับหมา
หนูว่ามันน่าจะไม่กัดพวกเดียวกันนะคะ
นั่นสินะอาปา บู เฮ้ยไม่ใช่หมาอย่าทำเป็นเล่นนะอาปา
แล้วทำไมเสี่ยไม่ลองคุยกับมันดีๆล่ะคะเผื่อมันจะรู้เรื่อง
เออนั่นสินะ สวัสดีครับท่านสุนัขตัวดำกับผมมาดีมิได้มาร้าย เฮ้ยเหมือนมันจะฟังรู้เรื่อง
เฮ้ยจริงๆนะคะเสี่ยต่อเลยค่ะต่อเลย
ถ้าท่านไม่กัดผมยอมให้ผมเดินผ่านผมจะยกระดับท่านให้เป็นสุนัขประจำหมู่บ้าน ท่านไม่เห่าไม่หอนไม่ตอบโต้ถือว่าท่านอนุญาตนะครับ
น่าจะไม่มีอะไรค่ะเสี่ยปลอดภัย
เดินต่อเลยค่ะเสี่ยกำลังร้อน